สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ อยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ หลังจากที่ผ่านงานบุญผ้าป่าสามัคคีของแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลก หรือเป็นผ้าป่าการกุศลนะครับ งานบุญที่เป็นงานฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสวัดหนองคู พระฐานานุกรม พระประหลัดบุญหนุนนะครับ ที่ได้จัดขึ้นวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาครับ หลังจากที่เฮาได้เตรียมการเตรียมงานกันอยู่ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ กับการเตรียมงานถือว่าเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับ พี่น้องกะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จากทั่วโลกได้สนับสนุน ได้ร่วมบุญกับทางครอบครัวน้องอิงทางพ่อเอกแม่หน่อยทางวัดบ้านหนองคูกะได้เงินมาเป็นกองทุนสงเคราะห์สำหรับจำนวนที่ได้ก็คือได้ชี้แจงผ่านคลิปวิดีโอของเมื่อคืนไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับทางเพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ ได้ชี้แจงรายรับรายจ่ายแล้วเหลือเท่าไหร่ก็คือว่าเฮานำเข้ากองทุนหมดนะครับเฮาบ่ได้เก็บไว้เป็นเงินส่วนตัว <coughs> ส่วนค่าใช้จ่ายบางส่วนที่ทางพ่อฮักแม่ฮักเพิ่นได้แล่นรับเสื้อแล่นรับบัตรแล่นส่งของขับรถไปหันมานี่คือตัวนี้เป็นเงินส่วนตัวนะครับบ่ได้หักเงินรายละรายรับมาให้พ่อฮักแม่ฮักในส่วนนี้นะครับ เพราะว่าพ่อฮักแม่ฮักเพิ่นร่วมทำบุญกับครอบครัวน้องบ่ว่าสิใช้เงินเจ้าของเติมน้ำมันไปเท่าใดอยู่กินเท่าใดตรงนี้ไม่นับไม่หักนะครับ ก็คือว่าเงินส่วนตัวร่วมทำบุญด้วยกายและใจครับ ของรางวัลตักปลาซื้อมาเท่าใดเงินตักปลาได้เท่าใดขาดทุนเท่าใดเฮาก็บ่ได้หักนะครับพี่น้องคือว่าเงินซื้อของตักปลาเป็นรางวัลตักปลานะครับ เป็นเงินทุนของทางแม่น้อยของทางแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วเงินตักปลาได้เท่าไหร่บ่มีหักค่าใช้จ่ายเด้อพี่น้องเด้อเข้าวัดทั้งหมดนะครับ เงินรางวัลหางบัตรหน้าเวทีเป็นทองที่มอบให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ไปชมหน้างาน แม่หน่อย ก็ได้ ซื้อเองครับและเป็นเงินส่วนตัวนะครับ บ่เกี่ยวกับเงินบุญนะครับพี่น้องกะ อันนี้ก็อนุโมทนาสาธุกับทางครอบครัวน้องอิงเนาะครับเนาะ และงานวันที่สิบสองก็ผ่านพ้นไปครับเมื่อคืนวันที่สิบสามอยู่วัดเพิ่นก็มี คอนเสิร์ตของน้องแอมชนทิชาเนาะครับเนาะน้องแอมแกรมมี่โกลด์ที่เพิ่นมาทำการแสดงอยู่วัดหนองคูเนื่องจากว่าทาง ลูกศิษย์ของพระอาจารย์บุญหนุนได้ จ้าง มาแสดงให้ชาวบ้านได้รับชมฟรีนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนบ่าวโทนกะ นั่งฟังอยู่เฮือนครับ เพราะว่า ไล่เช็ค ของแพ็คของให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมาครับพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่ทันได้รับ บัตร ส่งข้อมูล เพื่อที่จะให้บ่าวโทนตรวจสอบนะครับว่า ได้ส่งไปหรือยัง ขาดตกบกพร่องหม่องใด ข้อมูลไปลี้อยู่ไสจังซี่นะครับเดี๋ยวบ่าวโทนสิตรวจสอบให้แล้วก็ ทำการเช็คแพ็คแล้วก็จัดส่งให้นะครับพี่น้องกะ ผู้ใดอยากได้บัตร อยากได้ เสื้อเป็นที่ระลึก กะทักมาสอบถามได้ครับพี่น้องเพราะว่าเฮาทำ เสื้อมาเพื่อที่จะ ให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ร่วมทำบุญจองบัตร ตอนนี้คือเสื้อทั้งหมดสั่งสามรอบครับ <laughs> เพราะว่า มันบ่พอนะครับพี่น้องข้อมูลมันตกหล่นหลายตกหล่นแล้วบัดนี้เฮาบ่เห็นเฮาก็เช็คยอดบ่ได้นะครับ พอเฮาเช็คยอดแล้วสั่งเสื้อมาบัดนี้ข้อมูลที่ตกหล่นเริ่มออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆจังซี่นะครับ ที่เฮาเช็คบ่ได้เพราะว่ายอดเงินที่เข้าบัญชีซื้อซื้อบัตรน่ะ มันเป็นยอดเงินที่ไม่นิ่งนะครับเพราะว่ามี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี โอนเงินร่วมทำบุญด้วยเข้าบัญชีเดียวกันนะครับก็เลยเช็คบ่ได้นะครับว่าอันใดเงินบุญอันใดเงินบัตรนะครับ แต่ว่ายอดที่ซื้อบัตรเฮาจำหน่ายก็คือ ห้าพัน ใบนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็เป็นเงินบุญทั้งหมดนะครับพี่น้องบ่ได้ไป ไอ้ เป็นเงินที่นำเข้ากองทุนนะครับยอดเมื่อวานก็ให้เห็นแล้วนะครับ คร่าวๆพอประมาณนะครับพี่น้องแต่ว่า อาจารย์บุญหนุนก็ได้ชี้แจงไปในยอดที่ตรงๆนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็เห็นกันแหละเนาะครับเนาะ ก็ขอให้โชคดีมีชัยกันสู่ผู้สู่คนครับ ขออนุโมทนาสาธุกับแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ที่ได้ร่วมบุญกันในงานบุญครั้งนี้นะครับ งานบุญครั้งหน้าเฮาก็จะนำข้อผิดพลาดต่างๆนะครับ มาเป็นบทเรียนนะครับ บ่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมตักปลา บ่ว่าจะเป็นการจำหน่ายบัตรล่วงหน้า การจัดส่งบัตร บ่ว่าสิเป็นการไอ้แจกของที่ระลึก บ่ว่าสิเป็นการจัดทำเสื้อหรือว่าการไอ้นำของที่ระลึกที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยากได้ไปเป็นที่ระลึกไว้ในครอบครัวจังซี่นะครับ ที่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง เฮาทำจำหน่ายบ่ได้ครับพี่น้อง เฮาก็เลยหลายคนถามเข้ามากะบ่สามารถที่จะขายให้ได้นะครับ แต่ว่าเฮานำมาเป็นของที่ระลึกให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ร่วมบุญในครั้งนี้ก็ถือว่าได้บุญนำกันนั่นล่ะพี่น้อง ทางครอบครัวน้องทางทีมงานพ่อฮักแม่ฮักทางหลังบ้านก็ได้เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกได้มาร่วมบุญณจุดเดียวกันนะครับ กับครอบครัวน้องอิงเนาะครับเนาะขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจทีมงานมาเนาะครับเนาะ มื้อนี้เช้าๆครับ อากาศยังเย็นอยู่คือเก่าครับ แต่ว่าหมอกจางๆนะครับ พี่น้อง อากาศเย็นหมอกจางๆนะครับเช้านี้ กระทั่งทีมงานหลายๆคนก็ได้เดินทางกลับไปสู่งานกันต่อครับนี่ทางพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มขนของทยอยกลับแล้วครับ เพราะว่าบางคนก็อยู่ต่องานเมื่อคืนนะครับ บางคนก็กลับตั้งแต่เมื่อวาน ไปลุยต่อหมอลำใหญ่ทางไหนก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาหน่อยเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ